จริงสิ เด็กคนนั้นบอกว่าอ่านหนังสือมาเยอะ รู้เรื่องในประวัติศาสตร์มากมาย ทำไมข้าไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลยล่ะ ลูกสาวข้ามีเรื่องที่ข้าไม่รู้เกี่ยวกับนางได้อย่างไร 3 ปีมานี้ เรื่องที่พระองค์ทรงหาเวลาว่างแอบไปดูนางที่เตียงทุกคืน เรื่องนี้นางรู้ตั้งนานแล้ว ด้วยเหตุนั้นเพื่อหลบสายตาฝ่าบาท นางจึงตั้งใจมาหากระหม่อมตอนเช้าตรู่ ท่านปราชญ์อาวุโส ข้ามาอ่านหนังสือน่ะ และนางไม่ยอมให้กระหม่อมถามมาก นางเพียงอ่านหนังสือที่กระหม่อมสะสมไว้เพียงอย่างเงียบๆ ท่านปราชญ์อาวุโส ข้าอ่านหนังสือพวกนี้หมดแล้วนะ ท่านซื้อหนังสือมาเพิ่มอีกได้ไหมเจ้าคะ นางอ่านหนังสือที่เจ้าสะสมไว้มาจนหมดเหรอ ใช่พะยะค่ะ ตอนนางอายุ4 เดือนก็พูดได้แล้ว เรื่องนี้เจ้าก็รู้ด้วยเหรอ แล้วทำไมข้าไม่รู้ล่ะ เรื่องเป็นแบบนี้พะยะค่ะ วันหนึ่งเมื่อ3 ปีก่อน กระหม่อมทนไม่ไหวจึงแอบไปหานางโดยไม่ให้พระองค์รู้ แต่ถูกนางจับได้ กระหม่อมจึงเพิ่งรู้ว่านางอายุเพียง4 เดือนก็พูดได้แล้ว <laughs> หลังจากนั้นนางจึงเริ่มขอให้กระหม่อมอ่านหนังสือให้นางฟัง แล้วเรียกสิ่งนี้ว่าการศึกษาหาความรู้ พอโตขึ้นมาอีกหน่อยนึง นางก็วิ่งได้ นางจึงมาวิ่งอ่านหนังสือที่หอคอยแห่งความหวังของกระหม่อมด้วยตัวเอง แม้นางจะอายุยังน้อย แต่กลับมีความจำดีและอ่านหนังสือได้อย่างรวดเร็ว หนังสือที่กระหม่อมใช้เวลาอ่านครึ่งเดือนถึงจะอ่านหมด นางกลับใช้เวลาอ่านเพียง1 วัน เป็นเด็กที่น่าสนใจจริงๆ ลูกสาวของข้าเก่งถึงเพียงนี้เชียว แต่คนเป็นพ่ออย่างข้ากลับไม่รู้อะไรเลย พระราชวังจักรวรรดิคาคัส เจ้าคนไร้ประโยชน์ เอ๊ะ เจ้าหญิงโซอีเจน เจ้าชายโจชัวแห่งจักรวรรดิรอเรน คนหนึ่งอายุ3 ขวบ อีกคนอายุ4 ขวบ สามารถฝึกฝนเรียกสัตว์อสูรออกมาได้แล้ว แต่เจ้าอายุ7 ขวบแล้วกลับยังฝึกไม่ได้เลย ข้าจะเลี้ยงเจ้าไว้ทำไมกัน เออ <coughs> ลูกไร้ประโยชน์เอง ทำให้เสด็จพ่อต้องผิดหวัง เจ้าชายของจักรวรรดิคาคัส ซาวาดมินซี 7 ปี ร่ายเวท ออกไป เออ พะยะค่ะเสด็จพ่อ <laughs> ไร้ประโยชน์ เจ้ามันคนไร้ประโยชน์จริงๆ โซอีเอเดน ตอนนั้นข้าแค่ฆ่าบุตรีบุญธรรมของเจ้าไปคนเดียว แต่เจ้ากลับฆ่าเจ้าชายผู้เป็นลูกรักของข้าถึง3 คน ข้ายังไม่ได้คิดบัญชีกับเจ้าเลย ตอนนี้ลูกๆของเจ้าค่อยๆเก่งขึ้น เจ้าคงจะลำพองใจมากสินะ <laughs> คอยดูเถอะ ว่าข้าจะจัดการเจ้ายังไง <coughs> ผมชื่อซอวาดมินซี เป็นเจ้าชายลำดับที่17ของจักรวรรดิคาคัส เดิมทีผมเป็นเพียงนักศึกษาธรรมดาคนหนึ่ง แต่เพราะถูกรถชน เลยทะลุมิติมายังโลกเวทมนต์แห่งนี้ ในตอนที่ผมทะลุมิติมา เจ้าของร่างนี้ทนรับกับเวทมนต์ที่ทรงพลังมากในร่างกายไม่ไหว หลังจากเกิดคลั่งและฆ่าแม่ของตัวเองตายแล้ว ก็ตายตามไปด้วย ตอนที่เพิ่งทะลุมิติมา ผมเห็นศพกองเต็มพื้นมันน่ากลัวมาก มินซีของข้า ในร่างกายของเจ้ามีพลังที่แข็งแกร่งเช่นนี้ ข้าไม่ต้องกังวลแล้วล่ะ ว่าจะทำลายจักรวรรดิอื่น แล้วรวมทุกจักรวรรดิเป็นหนึ่งไม่ได้ใช่หรือไม่ <laughs> แต่แล้วผู้ชายคนนี้ก็เข้ามา ผมคิดว่าเขาจะฆ่าผม แต่ไม่นึกเลยว่าในตอนที่เขาเห็นผมแล้ว ดวงตาของเขากลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความดีใจ ราวกับว่าศพที่กองอยู่เต็มพื้นไม่มีตัวตน ถึงแม้ผู้ชายคนนั้นจะคาดหวังกับผมไว้มาก แต่หลายปีมานี้ผมก็ไม่สามารถฝึกอัญเชิญสัตว์อสูรออกมาได้เลย เขาเริ่มหมดความอดทนและโหดเหี้ยมกับผมมากขึ้นทุกวัน เอ๊ะ ไร้ประโยชน์จริงๆ ถึงตอนนี้ก็ยังอัญเชิญสัตว์อสูรออกมาไม่ได้ ข้านี่เลี้ยงเจ้ามาหลายปีเพื่ออะไรกันนะ เอ๊ะ <laughs> สัตว์อสูรเหรอ ของพันนั้นน่ะ ข้าอัญเชิญออกมาได้ตั้งแต่อายุ3 ขวบแล้ว เพียงแต่ข้าไม่เคยบอกใครเท่านั้นเอง คงไม่มีใครคิด ว่าสัตว์อสูรของผมก็คือผมเองในตอนโต เซาวาดชอน มีนิสัยโหดเหี้ยม ตอนนี้พลังของเรายังอ่อนแอเกินไป ยังต่อต้านเขาไม่ได้ ซ่อนพลังเอาไว้ อย่าเพิ่งให้เขารู้พลังที่แท้จริงของเราจะดีกว่า แต่โซอีเจน โซอีโจชัว พวกเจ้าอายุยังน้อย แต่กลับอัญเชิญสัตว์อสูรออกมาได้ ข้าเริ่มสนใจพวกเจ้าแล้วล่ะสิ ข้าจะไปเจอพวกเจ้าเดี๋ยวนี้ ฮึ พระราชวังจักรวรรดิรอเรน จักรวรรดิรอเรนเดิมเป็นเพียงจักรวรรดิที่อ่อนแออันดับ3ซึ่งตกเป็นอาณานิคมของจักรวรรดิที่มีอำนาจมากมาย กระทั่งเมื่อ8 ปีก่อน โซอีเอเดนที่อายุเพียง17 ปี ได้ขับไล่ทุกคนที่บุกรุกเข้าไปด้วยตัวคนเดียว และได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิ เพียงไม่กี่ปี เขาก็ทำให้จักรวรรดิรอเรนกลายเป็นจักรวรรดิที่แข็งแกร่งรองจากจักรวรรดิคาคัส จักรพรรดิของจักรวรรดินี้ดูถูกไม่ได้เด็ดขาด เวทป้องกันเกิดความผิดปกติ มีคนบุกรุก ในเมื่อผ่านเวทป้องกันของข้ามาแล้ว ก็มาเจอกันหน่อยสิ เอ๊ะ แย่ละ ถูกจับได้ซะแล้ว โอ้ เด็กหนุ่มงั้นเลย อยากตายนักใช่ไหม ไม่อยาก ถ้าเจ้าอยากตาย ข้าจะช่วยสงเคราะห์ให้เดี๋ยวนี้แหละ หลายปีมานี้ เจ้าเป็นคนแรกที่กล้าบุกรุกเข้ามาในวังของข้า ข้าชอบเจ้ามาก งั้นเอาเถ้ากระดูกของเจ้าไว้ที่นี่แล้วกันนะ <laughs> เอ๋อเป็นเวทมนต์ที่แข็งแกร่งมาก ไม่ได้ สู้กับเขาซึ่งซึ่งหน้าไม่มีทางชนะได้เลย รีบอาศัยโอกาสนี้หนีดีกว่า หนีไปแล้วงั้นเลย <laughs> เด็กนั่นน่าสนใจจริงๆ คิดไม่ถึงว่าจักรพรรดิของจักรวรรดิรอเรนจะเก่งถึงเพียงนี้ เจ้าโง่สวาทชอน คิดอยากจะฆ่าเขา ไม่รู้จักเจียมตัวเองซะเลย บ้าเอ้ย เมื่อครู่เสียพลังเวทในการต้านทานเปลวไฟไปเยอะมาก ตอนนี้เหาะไม่ไหวแล้ว ยังไงก็ซ่อนตัวก่อนแล้วกัน